หนูเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยมีพรสวรรค์พ่อปลูกส้มขายแม่ทำงานโรงงานบ้านหนูจนตอนนี้แม่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ต้องใช้เงินรักษาจำนวนมากหนูไม่เคยคิดเรื่องอะไรทั้งนั้นนอกจากทำทุกอย่างที่โค้ชสั่งให้ทำฝึกหนักจนกว่าโค้ชจะบอกให้หยุดหนูรู้อย่างเดียวว่าหนูทำได้ดีหนูจะมีเงินไปรักษาแม่และนี่คือคำพูดของเด็กหญิงเฉวียง หงฉานอายุเพียง 13 ขวบดีกรีแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกกระโดดน้ำที่กรุงโตเกียวปี 2020 และแชมป์เหรียญทองกระโดดน้ำโอลิมปิกปี 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสเฉวียน หงฉานถูกค้นพบตอนอายุ 7 ขวบที่หมู่บ้านเล็กๆชื่อหมายเหอในเขตเมืองจ้านเจียงมณฑลกวางตุ้งเฉินหัวหมิงโค้ชและอดีตนักกระโดดน้ำยืนกอดอกดูเจ้าเด็กน้อยตัวสูงแค่ 120 เซนติเมตรกำลังเล่นกระโดดยางกับเพื่อนๆที่สนามหญ้าของโรงเรียนตาของโค้ชวาวเป็นประกายเมื่อเห็นว่าเจ้าเด็กน้อยคนนี้กระโดดได้สูงถึง 176 เซนติเมตรเขารีบตรงไปที่บ้านของหนูน้อยเข้าไปคุยกับพ่อแม่เสนอขอตัวเฉวียง หงฉานไปฝึกเป็นนักกระโดดน้ำโดยเขาจะจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องความเป็นอยู่ทั้งหมดในนามของโครงการปั้นยุวชนของรัฐบาลจีนส่วนความคิดเห็นของพ่อแม่ของเฉวียง หงฉานก็ได้ตอบว่าพ่อแม่ไม่ได้คิดอะไรไกลแค่ลูกสาวคนหนึ่งจากทั้งหมด 5 คนมีข้าวกินมีโรงเรียนให้เรียนส่วนจะได้เป็นนักกีฬาระดับไหนปล่อยให้เป็นเรื่องราวของโชคชะตาฟ้าลิขิตจากนั้นชีวิตของเจ้าหอยนางรมสีแดงก็มีแค่2อย่างคือเรียนหนังสือและซ้อมกระโดดน้ำตอนอายุ 11 ขวบเธอก็ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมการแข่งขันระดับมณฑลแล้วความมหัศจรรย์ของพลังบังเกิดเมื่อเด็กน้อยสามารถเอาชนะระดับบิ๊กเนมของมณฑลอย่างง่ายดายเมื่อระดับมณฑลเอาไม่อยู่เธอจึงต้องขึ้นไประดับชาติแล้วก็เป็นไปดังคาดตามปรากฏการณ์ไม่ธรรมชาติเธอชนะทุกรายการขึ้นแท่นเป็นทีมชาติตั้งแต่อายุ 13 ขวบว้าวเธอไปโอลิมปิกครั้งแรกที่กรุงโตเกียวตอนอายุยังไม่ถึง 14 ขวบดีก็ประมาณ 13 หน่อยๆนะฮะโค้ชบอกให้ปีนขึ้นไปแล้วกระโดดลงมาให้สนุกนะลูกนะเธอทำตามที่โค้ชสั่งไม่ได้ดูบอร์ดคะแนนด้วยซ้ำว่าได้เท่าไหร่โค้ชเดินมาบอกว่าได้คะแนนอยู่ที่ 466.20 คะแนนเธอทำหน้าไม่ค่อยพอใจนะจนโค้ชบอกว่าโอลิมปิกครั้งที่แล้วคนที่ได้เหรียญทองทำได้แค่ 447.70 นั่นนางหนูส่วนการให้คะแนนของกีฬากระโดดน้ำมีดังนี้กีฬากระโดดน้ำมีกรรมการให้คะแนนทั้งหมด 7 คนให้คะแนนจากความสวยงามความยากของท่าการจัดระเบียบร่างกายและการกระจายของน้ำตอนลงในการกระโดดของเธอ 5 ครั้งได้คะแนน 9.5 ถึง 3 ครั้ง ยิ่งไปกว่านั้น 2 ครั้งที่กระโดดได้คะแนนเต็ม 10 จากกรรมการทั้ง 7 คน โอ้โห ไม่ธรรมดา และแน่นอนโอลิมปิกที่กรุงโตเกียว เธอคว้าเหรียญทองได้ ด้วยวัยเพียง 13 ย่าง 14 ขวบ โอลิมปิกครั้งนี้ที่จัดขึ้นที่ฝรั่งเศส เธออายุ 17 ปี คว้าเหรียญทองในประเภท Women Synchronized 10 เมตรแพลตฟอร์มไปแล้ว ยังเหลือแบบกระโดดเดี่ยวอีก 1 รายการ และแน่นอนเหรียญทองเหรียญนั้นเป็นของเธอ การแข่งขันโอลิมปิกที่ฝรั่งเศส เธอคว้าเหรียญทองได้ถึง 2 เหรียญ เธอเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กจีนอีกหลายล้านคน จนมีการบัญญัติศัพท์สำหรับเทคนิคการกระโดดน้ำของเธอขึ้นมาว่า ฉุยหัวเสี่ยวชื่อสู่ หรือแปลเป็นไทยเทคนิคน้ำกระจายหายวับของเฉวียง หงฉานหนังสือพิมพ์ไปสัมภาษณ์ว่าวางแผนชีวิตไว้อย่างไร เธอบอกว่าเอาเงินรางวัลที่ได้ทั้งหมดไปรักษาแม่ จากนั้นก็ไปเที่ยวสวนสนุกและอยากเล่นตู้คีบตุ๊กตา เมื่อแฟนๆชาวจีนทราบจึงระดมส่งตุ๊กตาไปให้เธอจนล้นบ้าน อาจจะต้องให้พ่อต่อห้องเพิ่ม เพื่อเก็บตุ๊กตาเพิ่ม จากแชมป์กระโดดหนังยางของหมู่บ้าน เธอมาไกลจนเลิกคิดไปแล้วว่ามันจะยังอีกไกลแค่ไหนต่อจากนี้อาต๋องก็บอกได้เลยว่า เจ้าหนูเฉียงหงฉานไม่ธรรมดานะครับ จากเด็กบ้านจน พ่อปลูกส้มขาย แม่โดนรถชน กระโดดหนังยางเล่นอยู่ที่โรงเรียนอยู่ดีๆ ก็ไปเข้าตาโค้ชจากนั้นเธอก็มุ่งมั่นพยายามเรียนไปด้วยและฝึกฝนพัฒนาตัวเองไปด้วย จนสามารถคว้าเหรียญทองได้ภายในอายุแค่ 13 ย่าง 14 ขวบถือว่าเธอมีความพยายามและความตั้งใจเป็นอย่างมาก และนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ไม่มีข้ออ้าง เรื่องนี้สื่อให้เห็นว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น เฮ้ย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าถูกใจแน่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาต๋องยุแยกด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย